สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับชาวคนโสดแล้วก็คนคุยนะคะ ในเดือนมีนา 2562 นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ คนโสดมาแล้ว <laughs> มาโสดโสดกันเถอะนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ คนโสด คนคุยค่ะ ชาวธาตุไฟค่ะ ขอไพ่ Main Energy หลักค่ะ ขอไพ่ Main Energy หลักค่ะ ของชาวธาตุไฟค่ะ Knight of Swords ค่ะ เหมือนจะกล้าแต่ไม่กล้าในความสัมพันธ์ นี่คือคำนิยามของคุณในเดือนมีนา 2562 ค่ะ แล้วตอนนี้คุณเป็นยังไงคะ คนโสดธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู โอ้ Ten of Cups ค่ะ มัน reverse นะ แล้วก็ Ace of Pentacles ก็ reverse คุณหนีตายกับความรู้สึกอะไรบางอย่างค่ะ หรือคุณหนี จากความรู้สึกที่ แป้งว่าที่ผ่านมาน่าจะมีคนเข้ามาหาคุณ มีคนเข้ามาหาคุณแต่เขาไม่ใช่ คุณก็เลยหอบ เนี่ยดูสิ ไม่เอาอ่ะ เธอในเมื่อเธอไม่ใช่ เราก็ไม่อยากจะรับเธอเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ เพราะว่าธาตุไฟคุณกลัวคุณจะทำให้คนเหล่านั้นที่เข้ามาแล้วไม่ใช่ จะต้องเป็นปัญหาคาราซังแล้วทำให้เขาเจ็บ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไพ่ Three of Swords ออกมา คุณไม่อยากจะเป็นเหนือสภาพนี้เห็นไหม ตัวเองก็เจ็บอยู่ก็ลากอีกคนนึงไปด้วย ให้เขาต้องมาเจ็บกับเรานะคะ ชาวคนโสดค่ะ อะไรอีก ขออีกใบหนึ่งค่ะ ตอนนี้คนโสดคนคุย คนคุยแบงก์ก็มองว่าตัวคุณน่าจะ อยากอยู่นิ่งๆนะคะ ในเมื่อความสัมพันธ์ก็คุยก็คือคุยกันไป แบบนี้แหละนะคะ แต่แป้งมองว่าคุณมีความสุขมากขึ้นเมื่อคุณคิดได้กับความรักในรูปแบบนี้ ที่เป็นรูปแบบที่มันไม่ต้องขยับกันมาก เงียบๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป นะคะ คุยกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ แป้งเห็นนะ คุยกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มีความอุ่นใจให้แก่กัน แต่ถามว่าเขาคลิกกับคุณหรือเปล่า แป้งมองว่าคุณยังไม่เห็นว่ามีใครที่ สามารถคลิกกับคุณได้เลย ดูความรู้สึกของชาวของคนนั้นของคนคนนั้นของชาวโสดและ คนคุยค่ะ โอเค Ace of Cup ค่ะ บางท่านคุยกับชาวธาตุลมนะธาตุน้ำก็มานะคะหนักไปทางลมนะเห็นนะ โอเคความรู้สึกของเขานะแป้งมองว่า ตัวเขาอ่ะเหมือนกับไม่ค่อยอยากจะสนทนาอะไรกับคุณเท่าไหร่ นะคะ แต่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์งงไหม คือเขามองว่า ความสัมพันธ์ที่ไปกันในรูปแบบที่คุยกันไม่เยอะ แต่คุยกันเป็นประโยคสั้นๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนเติมเต็มแล้วในความรู้สึกเขา หมออ่านหมอยังงงเลยว่าเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแต่เข้าใจอ่ะความคิดของมนุษย์มันผันผวนได้ตลอดเวลา คราวนี้ค่ะมาดูขอไพ่เพิ่มให้กับไพ่ The Death มาทำไม มาต่อกันค่ะขอโทษทีนะ Accident นิดหน่อยบางทีแป้งว่า เขาน่าจะ มีแรงที่ คนนั้นของชาวธาตุไฟอ่ะมัน รู้สึกได้ถึงเขามีแรงกระหายอะไรบางอย่างที่จะแบบ อยากเข้ามาหาคุณเหมือนกัน นะคะ โอเคค่ะมาดูว่า The Date คืออะไร The Date คืออะไรคะ โอเคค่ะ โอเคโอเค เขาอาจจะเข้าหาคุณจนเหนื่อยบางคนบางท่านนะคะแล้วก็ convert หนีหายไปเลย ก็มีนะคะอย่างที่บอกธาตุไฟคุณไม่ได้รับใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆมีก่อนหน้านี้มีคนมาตามตื้อในความสัมพันธ์คุณถูกไหม แต่เขาเหนื่อยค่ะใช่มันเป็น10ไม้เท้าดูสิคะนอนสภาพอะนะคะ เบื่อหน่ายอะนะคะ เขาก็เลย โอเคงั้นไม่คุยแหละ ไม่คุยก็ได้ นะคะไม่คุยก็ได้ ดูสิคะระหว่างที่แป้งสับไพ่อะไพ่กระเด็นไพ่อะไรแบบโอ้โห พลังงานที่แป้งได้รับมันรุนแรงแบบว่ามันมีความรู้สึกแบบไม่คุยก็ได้แบบปึกเข้ามาอย่างเงี้ย มัน งั้นแป้งสับตรงนี้แล้วกันเนาะ หล่นจะได้เก็บง่าย ขอดูอีกใบหนึ่งค่ะว่าความรู้สึกเขาคนนั้นของคนโสดและแป้งมองว่าคนโสดที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟมันเขามีอารมณ์ที่แบบอยากเข้ามาหาบางคน add เข้ามา add ไลน์ add อะไรเข้ามาอยาก add เฟซหรือมาติดตามเพื่อมาส่อง เอาไว้ก่อนแล้วหาจังหวะที่จะเข้ามาหาคุณก็เป็นได้มีนะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์นะแป้งมองว่า เอะอะเอะอะอะไรเขาก็จะแบบไม่คุยไม่คุยไม่คุยนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขามองคุณไม่ออกแล้วว่าคุณจะไปแบบไหนกันแน่ นะคะ ตัวคุณเองก็เหมือนกัน ไม่คุยก็ไม่คุย มันเป็นเหมือนการปะทะคารมหรือเป็นการปะทะแบบ ไม่ได้พูดกันออกมาด้วยประโยคที่รุนแรงแต่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรไซคิดใช่ไหมโทรจิตในความรู้สึกถึงกัน ที่รุนแรงที่รู้สึกได้ ธาตุไฟหน่อยเป็นอย่างเงี้ย อีกใบหนึ่งค่ะกับความรู้สึกเขา โอ้ เก้าไม้เท้าโอเค เก้าไม้เท้าค่ะ โห อีกใบหนึ่ง ระส่ำระสายมาก แต่แป้งมองว่าชาวธาตุไฟคุณนิ่ง นิ่งเพื่อสยบ นิ่งนิ่งเพื่อสยบเขา แต่เขานิ่งไม่พอ ตอนนี้ คนโสดคะคนที่จะเข้ามาหาคุณหรือว่า คนที่กำลังจะมาหาคุณแป้งว่าเขาเป็นคนที่มีอารมณ์ที่จะแบบหุนหันพลันแล่นนะ บางคนเขาเข้ามาหาคุณแบบ ตรงๆอ่ะหรือแบบจีบเลยดีไหมไม่จีบเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนจะเข้ามาแย่ๆมาจีบๆแต่ตัวเองก็จีบแต่ไม่ค่อยยอมรับความจริงประมาณประเภทแบบเนี้ย นะคะ โอเคค่ะคราวนี้มาดู แนวโน้มสถานการณ์ของคนโสดคนคุยธาตุไฟ ค่ะเมษสิงห์ธนู อย่างที่บอกว่าแป้งรับพลังงานทั้ง3ราศีบางทีการอ่านมันจะปนทั้งหมดมันเป็นดวงชะตาของทั้ง3ราศี3ราศีนี้มีเยอะแยะไปหมดทั่วโลกนะคะ โอเค โอเค อีกใบหนึ่ง โอเคจ้ะมา แนวโน้มสถานการณ์ของคนโสดและคนคุยค่ะมันจะระส่ำระสายจริงๆนะคะความคิดทั้งในใจทั้งคุณและเขาค่ะ ไพ่ The Tower ก็มาค่ะ โอ้โห ไม่รับไม่เอาค่ะอย่าเพิ่งมายุ่ง ขออยู่นิ่งๆในครึ่งเดือนหลังคุณอาจจะมีอาการอะไรบางอย่างที่หงุดหงิดด้วยนะคะ แบบไม่พอใจไปซะทุกอย่างเลย ไพ่ The Tower มา ระวังเรื่องการหงุดหงิดแล้วไปขังความรู้สึกของตัวเองนะคะบางคนเข้ามาคุณก็ไปเห็นว่าอ๋อที่แท้ก็มีคนอื่นมี3คนแล้วมาลากเราเข้าไปเหรอ ไม่น่ารักนะคะแล้วคุณก็จะแบบ เหมือนจะแบบ พูดเหน็บเขาหรืออะไรบางอย่างให้เขารู้ตัว โอเคไพ่ Wheel of Fortune คืออะไรคะ มันยังไม่ถึงเวลาที่ โอเค อ่ะใบนี้ออกมาดีหน่อย เหมือนกับว่าเดือนมีนานี้มันยังไม่ถึงเวลาที่คนโสดและคนคุยชาวธาตุไฟ คุณยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้ดูใจกับใครจริงๆสักทีสักคนนะคะ แต่แป้งบอกจะแป้งมีเซนส์ออกมาแต่เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนี้ก่อน คุณต้องไปเคลียร์กับตัวเองและเคลียร์กับความรู้สึกของตัวเองที่มันเป็นร้อนระอุอยู่ ในความรู้สึกนี้ก่อนนะคะ โอเคนะแล้วก็ แต่ว่าประมาณปลายเดือนแป้งมีความรู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งที่ เข้ามา เป็นเหมือน คนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้ใช้ได้น่าสนใจนะคะ ลองดูกันนะคะว่าคนคนนี้ยังไงนะคะประมาณปลายเดือนนะแป้งรู้สึกได้ว่าประมาณ ปลายเดือนประมาณปลายเดือนนะปลายเดือนนะคะคนคนนี้จะเข้ามานะคะเมื่อกี้แวบเห็นแฟนเก่า แต่ก็ต้องอ่านนะคะเพราะไพ่มันออกมาแล้วถูกไหมเราต้องอ่านเมื่อกี้เห็นนะคะมีบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์บางท่านคุยกับเมถุน ธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำได้หมดเมื่อกี้เห็นแวบมาใบหนึ่งของแฟนเก่า ปลายเดือนคุณน่าจะได้มีการได้ไปคุยกัน ในบางคนบางท่านน่ะปลายเดือนมีนา เคลียร์ความรู้สึกในใจที่ค้างคาค่ะ จริงๆได้คุยจริงๆได้คุยเพื่อหาบทสรุปค่ะแต่ผลลัพธ์มันออกมาดีนะ อันนี้แป้งดูเพิ่มให้พอดีไพ่หลุดออกมาแป้งต้องอ่านแต่ปกติแป้งก็ไม่อยากอ่านนะเข้าใจว่าแบบ ก็ไม่อยากให้อะไรคนเก่าๆแต่ว่ามันคือจรรยาบรรณน่ะก็คืออ่านไพ่อะไรออกมาเราต้องอ่านนะ ได้มีการเดินทางได้มาคุยค่ะนัดทานข้าวกันประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือนเมษาแป้งมีเซนส์เองออกมานะคะว่าคุณจะได้เจอเขา นะโอเคคราวนี้มันเป็นคอนเทนต์พิเศษที่แป้งคิดขึ้นมาได้นะคะคอนเทนต์นี้ก็คือมาดูกันจ้ะคอนเทนต์นี้นะคะเป็น แป้งจะดูว่าในเดือนมีนาคมนี้จะมีคนลักษณะแบบไหนนะคะที่เข้ามาหาชาวธาตุไฟมาดูกันค่ะ จะมีคนลักษณะแบบไหนคะที่เข้ามาหาชาวธาตุไฟค่ะ เป็นคนที่พูดตรงและสื่อสารตรงๆกับคุณเลยนะคะ ลักษณะอย่างที่บอก เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะในลักษณะคนที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟค่ะเป็นคนพูดตรงๆเป็นคนนิ่งๆนิ่งๆอยู่ๆก็เดินมาพูดกับคุณเลยแล้วบอกว่าฉันหลงไหลในตัวคุณมากฉันต้องการคุณ มีโพสิทีฟบ้างก็ดีนะนี่ดูสินะคะเขาเล็งมาเลยว่าต้องการคุณอะหลงไหลในตัวคุณมากขอแค่2คนเท่านั้น <laughs> 2เราเท่านั้น มาเริ่มต้นพูดคุยกันเถอะ เอ้ยมีโพสิทีฟบ้างนะธาตุไฟนะจ๊ะ นะคะแล้วเขาเป็นยังไงอีกคะขอดูซิอีก2ใบค่ะเขาเป็นยังไงอีก เขาไม่ได้ว่าจะมาทำให้คุณเสียใจนะ ขออีกใบหนึ่งค่ะไม่ได้จะเข้ามาทำให้คุณเหนื่อย อุ้ย อยากคิดจะเป็นครอบครัวกับคุณด้วย จ้ะ ใบหนึ่งค่ะสุดท้าย แต่ว่า คนคนนี้เขาก็รักตัวเองเป็นนะคะลักษณะเขา แต่มันมีที่แป้งอ่านออกมารักตัวเองเป็นเห็นไหมสี่เหรียญ ถือเหรียญออกมาเลย แต่แป้งมองว่าธาตุไฟค่ะคุณจะ มาแค่มองดูเขาเฉยๆมองเห็นว่าอ๋อเป็นเท่านี้ได้เท่านี้ก็พอ แป้งมองว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่สเปคของธาตุไฟเท่าไหร่ <laughs> ดูสิ10ถ้วยอะแต่หน้าก็ยังแบบ ยังไม่อยากโฟกัสกับคนนี้แต่ว่าโอเคเราจะรับคุณไว้ พิจารณา นะคะ Knight of Pentacles ค่ะถือคุณเอาไว้พิจารณานะ ธาตุไฟคุณเป็นคนที่มีความ ส่วนใหญ่อะ เป็นคนที่ไม่ว่าคุณอยู่ใน stage ไหนคุณจะมีความยุติธรรมก็คืออย่างที่บอกว่า ถ้าใจมันบอกว่าไม่ใช่คุณจะไม่รับใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแต่ก็ มันเป็นช่วงเวลาของคุณน่ะก็เปิดใจคุย ศึกษากันไปก็ได้แต่เราก็บอก เขาเรียกอะไร บอก keyword ของเขาให้ชัดเจนในการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนโสดคนคุยนะโอเคมาดูไพ่บทสรุปค่ะ ของชาวธาตุไฟค่ะ Past Life ค่ะใช่ อดีตที่ผ่านมาปล่อยผ่านไปอ่ะความอิสระของคุณตอนนี้ มันคือสิ่งที่สร้าง Secret Space อ่ะพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณให้มันมั่นคงมากๆตอนนี้คุณแข็งแกร่ง แล้วมีบ้างที่ใจอ่อนมีบ้างที่หวนคิดกลับไปนู่นไปนี่ไปนั่นค่ะ แล้วอะไรอีก แท้ที่จริงแล้วคุณคือคนพิเศษนะคะ ชาวธาตุไฟ นะคะ ใช้ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ ล้างความรู้สึกล้างอารมณ์อะไรต่างๆ ของตัวเองไปก่อนภายในเดือนนี้เห็นไหมไพ่หมอออกมาเยอะมากเลย Medicine Woman High Priestess Guiding Children Purification นะคะ การออกไปข้างนอกของชาวธาตุไฟจะทำให้ชาวธาตุไฟไม่คิดมากนะคะ Love yourself ค่ะ โอ้โอเค มันเป็นโอกาสที่ดีด้วยซ้ำที่ทำให้การเยียวยาความรู้สึกของคุณในเดือนมีนานี้ มันเป็นโอกาสที่ดีที่ทำถูกแล้ว ที่คุณไม่รับใครที่ไม่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อเป็นการต่อกรรมอะไรต่างๆ และไพ่บอกว่า peace นะคะ This is no need to worry ค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ สัญชาตญาณต่างๆ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ คนโสด คุณไม่ต้องกังวลอะไรนะ แป้งจะบอกว่าทุกๆอย่างมันจะถูกดำเนินการของมันไปอย่างสวยงามของมันนะคะ ไม่โทษตัวเองว่า เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเขาคนที่ชอบเราเขาถึงไม่ชอบเรานู่นนั่นนี่ มันไม่ใช่เพียงคนคนเดียวที่เขาไม่ชอบเราค่ะ มันมีอีกหลายคนที่ยังชอบเราอยู่ Golden Opportunity ค่ะ ลองเปิดโอกาสนี่อาจจะเป็นโอกาสทองก็ได้ นะคะ มนุษย์เราในการที่เราจะใช้ชีวิตกับคนคนหนึ่งเราต้องใช้คำว่าการศึกษานิสัยใจคอซึ่งกันและกัน หน้าตามันเป็นแบบ first impression มันเป็นสิ่งแรกที่ทำให้เราเห็นว่าคนคนนี้คือสเปค คนคนนี้มีแรงดึงดูด ใช่คุณอาจจะมีแรงดึงดูดกับเขา คุณอาจจะเคยทำบุญร่วมกันกับเขามาก่อน หรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ นะคะ แต่อย่างที่บอก ทุกอย่าง ต้องมองทางด้านของความจริงด้วย logic มาใช้ในเรื่องของความรักได้ emotional love ก็เอามาใช้ในเรื่องความรักได้ แต่อยู่ที่ว่าคุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ว่าคุณจะเอามันมากี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ความรักของคุณในครั้งนี้มันดีที่สุด นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการ subscribe ด้วย ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจกันมาตลอด แล้วก็เม้นอะไรได้นะคะ แต่ขอเป็นคำสุภาพไม่หยาบ ถ้าหยาบแป้งลบ เพราะช่องแป้งเยาวชนดูนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแป้งใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description box ด้านล่างแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แป้งไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ